สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิไลวรรณแสงลำนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่แป้งค่ะ ก็จบจากราชมงคลธัญบุรีค่ะ เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ จบจากที่นี่ก็รุ่นที่ สิบสาม ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนองเสือค่ะ ก็ทำงานมาแล้วเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ เอาตรงๆเลยนะคะ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ เดิมทีแรกเริ่มเลยเนี่ย ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเรียนแพทย์แผนไทยประยุกต์ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาเรียนที่นี่ด้วย คือเรื่องของเรื่องคือแม่ค่ะ ให้เลือกแค่สองมหาลัย ธรรมศาสตร์กับราชมงคล เพราะว่ามันใกล้บ้านจะได้ไม่ต้องอยู่หอ แต่คราวนี้คือใจเราเนี่ยอยากเรียนวิศวะมาก เราก็เลยไปสอบวิศวะ ส่วนแพทย์แผนไทยเนี่ยเราได้แน่ๆแล้วจากโควตา และเราก็สอบติดวิศวะจริงๆค่ะ แต่บังเอิญแม่เนี่ยบอกว่าจ่ายเงินอันนี้ไปแล้วลูก เรียนอันนี้แหละ มันก็เลยจับพลัดจับผลูได้มาเรียนที่ที่ราชมงคลเนี่ยแหละค่ะ รู้สึกยังไง ตอนแรกก็แรกแรกแรกๆเลยนะคะ คือกลัวมากว่าแบบจะทำจะรักษาคนไข้คนนี้หายไหม เพราะว่าแต่ละโรคที่มาเนี่ย คืออย่างบางเคสที่คุณหมอ consult บนวอร์ดเนี่ยค่ะ เป็นเคส palliative เคส palliative คือผู้ป่วยระยะสุดท้าย อยู่ได้ไม่เกิน สาม เดือน ก็จะต้องเสียชีวิต ก็คนไข้คนแรกที่เจอเลยนะคะ เป็นคนไข้บนวอร์ด มาด้วยคุณหมอ consult ด้วยอาการมะเร็งตับ ซึ่งมะเร็งตับเนี่ยคนนี้มีภาวะทั้ง jaundice ท้องโตมาก เป็นท้องมาร คราวนี้เราเลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้อาการเขาดีขึ้น ให้เขาหายใจได้คล่องขึ้น เราก็เลยใช้ยาสมุนไพรที่เราเคยทำไว้เนี่ยค่ะ หมักที่เราเคยหมักไว้เนี่ย เราก็นำไปพอก พอกให้ผู้ป่วยบนวอร์ด พอกประมาณสัก สิบห้า นาทีผ่านไป วัดรอบท้อง ปรากฏว่าท้องเนี่ยจากที่บวมอะยุบลง ความร้อนลดลง ทำให้คนไข้เนี่ยหายใจได้สะดวกขึ้น ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ทำได้นี่นา เราก็รักษาคนไข้คนนึงได้นี่นา เราจะไปกลัวทำไม หลังจากนั้นมาก็เลยเหมือนได้รับเคส consult มาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่าที่เราเรียนมามันก็ไม่ได้ไร้ค่านะ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะรู้สึกยังไงคะ ก็นวดจริงๆนะ ก็นวดให้หายไง ถ้าไม่มีเรา คุณเป็นหัวไหล่ติด คุณจะหายเหรอ เออ ถามว่ารู้สึกยังไง ก็ ก็ไม่ได้ ถามว่าโกรธไหม ก็ไม่โกรธนะคะ แต่ว่าคำจำกัดความคำว่าหมอนวดเนี่ยคืออะไร หมอนวด เรารู้ตัวอยู่แล้ว เรารู้ตัวอยู่แล้วว่า เรานวดเพื่อการรักษา คนไข้คนหนึ่งมาด้วยความเจ็บปวด คนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตมา มาก็เพื่อที่อยากจะให้เรานวดรักษาเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อในส่วนของที่เขาใช้งานไม่ได้ มาครั้งคนไข้มาครั้งแรกอาจจะยังไม่ดีขึ้น แต่ผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนคนไข้เดินได้ คำว่าหมอนวดเรียกไปมันก็จริงๆมันก็ไม่ผิด เพราะว่าเรานวดให้เขาเดินได้ ให้เขากลับมาใช้แขนขาข้างที่ที่มันใช้งานไม่ได้กลับมาใช้งานได้ดีขึ้น เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เรียนแพทย์แผนไทยประยุกต์ยากไหมเหรอ อืม อาจารย์ดุอ่ะ ดุหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ก็ดุ ดุมั้ง อาจารย์เปิ้ลเหรอ <laughs> ก็ ก็ ก็ยากในบางรายวิชา คือ คือเป็นคนที่แบบ ถ้าไม่ชอบวิชาไหน อย่างเช่นวิชากฎหมายเนี่ยไม่ชอบเลย ก็จะไม่ค่อยตั้งใจเรียน แต่จะชอบวิชาแบบว่า อนาโตมี สรีรวิทยาอย่างเงี้ยค่ะ ชอบแบบ เหมือนอยากรู้อยากเห็นอะว่าคนเนี้ยพอเปิดมัดกล้ามเนื้อแล้วข้างในมันจะเป็นอะไรต่อ อย่างนี้มากกว่า ก็ได้เจอกับคนไข้จริงๆนะคะ ก็คืออาจารย์ได้ส่งไปฝึกงานตามโรงพยาบาลต่างๆ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าโรงพยาบาลบริบทของโรงพยาบาลทำงานยังไง ส่งไปฝึกงานตาม เอ่อ รพสต ก็ทำให้ได้รู้อีกว่ารพสตเนี่ยบริบทการทำงานในส่วนนั้นเป็นยังไง รวมไปถึงการฝึกงานในคลินิก คลินิก เอ่อ แพทย์แผนไทยของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอะค่ะ ก็เราก็ได้รู้บริบทอีกว่าคนในเมืองเนี่ยกลุ่มอาการของโรคเนี่ยมาด้วยโรคอะไรเป็นสัดส่วนใหญ่ เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ เลยทำให้พอจบไปแล้วเนี่ยทำงานในในโรงพยาบาลเราเลยมองเห็นภาพกว้างมากขึ้นว่า เราทำงานในโรงพยาบาลอ๋อมันเป็นแบบนี้นะทำงานในรพสตอ๋อเราเคยผ่านมาแล้วนี่เราอาจารย์เคยส่งเราไปฝึกงาน มันมันเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเลยทำให้ให้รู้สึกว่ามันโอเคอะเราไม่น่าแตกอะเราไปแล้วเราทำงานได้อันนี้จริงค่ะ <laughs> สำหรับคนที่กลัวเลือดนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ต้องเป็นลมนะคะ คือแต่แน่นอนค่ะ ภายใต้การที่มันอยู่ภายใต้การควบคุมของพยาบาลแล้วก็แพทย์แน่นอนค่ะ เขาไม่ปล่อยให้เราเนี่ยทำคนเดียว ถ้าเราคือตอนตอนนั้นไปฝึกจับฉลากได้โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ไปอยู่หนึ่งเดือน กลัวมากเลย อ่านหนังสือทุกวัน กลัวว่าจะทำลูกเขาตาย กลัวว่าโรงพยาบาลจะโดนร้องเรียน กลัวมาก กลัวไม่ได้เก็บ กลัวไม่ได้เคส กลัวไม่ผ่าน กลัวทุกอย่าง แต่พอไปถึงณเวลาจริงๆแล้วอะ คือมันต้องเอาตัวรอดอะค่ะ มันเลยทำให้เราเหมือนพยายามเราอ่านหนังสือ อ่านอ่านอ่าน พออยู่ต่อหน้าเคสปุ๊บ พี่พยาบาลอยู่อีกฝั่งนึง เราอยู่อีกฝั่งนึง ถ้าพี่พยาบาลถามว่า อ่ะ อันนี้เด็กอยู่ในท่าไหน ถ้าเราตอบไม่ได้เขาก็ไม่ให้เราทำ แต่ถ้าเราตอบได้เขาก็จะให้เราทำ แล้วพอผลพลอยได้ก็คือเราเนี่ยบังเอิญว่าอ่านหนังสือมาเยอะมาก กลายเป็นว่าเราสามารถตอบคำถามเขาได้หมด เราก็เลยได้ทำคลอดจริงๆ ค่ะ ก็เคสแรก happy ประทับใจมาก พี่พยาบาลก็ประเมินให้ดีมาก ก็เลยรู้สึกว่า เออ สนุก ขั้นหนึ่งสอบตอนปีสามเป็นปรีคลินิก อันนี้คือเหมือนเราเพิ่งเรียนมาสดๆร้อนๆนะมันทำข้อสอบได้อยู่แล้วสบายๆเขาว่ายากแต่เราว่ามันไม่ยากด้วยความที่เราชอบอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วด้วยมั้งมันก็เลยเหมือนเหมือนมันง่ายไปซะหมดแต่พอขั้นสองด้วยความที่มันเป็นศัพท์ภาษาไทยเยอะอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลยจะทำได้หรือเปล่าอะสุดท้ายก็ผ่านพอมาถึงขั้นสามอันนี้ตื่นเต้นมากมียี่สิบฐานสั่นทุกฐานแล้วคือ กรรมการก็เยอะค่ะเอ่ออย่างเช่นเอ่อเป็นฐานเวชกรรมกรรมการสี่คนแล้วก็มีตัวอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อผู้ป่วยจำลองหนึ่งคนแล้วเราเข้าไปคนเดียวโอ้โหห้องเย็นมากกดดันมากภายในห้านาทีอ่ะเราต้องอ่านโจทย์ใหญ่แล้วก็ต้องทำโจทย์ย่อยถ้าโจทย์ข้อแรกตอบไม่ได้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาข้อสองมาเขียนคำตอบอย่างเงี้ยค่ะมันตื่นเต้นมากประสบการณ์สักครั้งควรลองจริงๆอยากจะบอกว่าอยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่กำลังจะเลือกเรียนไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามหรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตามจะเรียนเพื่อพ่อเพื่อแม่คือพี่เป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนแพทย์แผนไทยประยุกต์แต่พี่อยากจะบอกว่าการที่เราเลือกเข้ามาแล้วอะทำมันไปเถอะทำมันให้ดีที่สุดแล้วสักวันหนึ่งอะมันจะประสบผลสำเร็จเองดูอย่างพี่สิคะพี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนแต่ผลประสบความสำเร็จของพี่ก็คือพี่ได้ราชการพ่อแม่ก็ได้รักษาฟรีด้วยอ่ะสองก็คือมีความก้าวหน้าในวิชาชีพเราสามารถต่อยอดเรียนต่อเพื่อมาพัฒนางานของเรามาเอ่อเพิ่มเงินเดือนของเราอ่ะเราทำเราทำงานแน่นอนค่ะเราก็อยากจะได้เงินเดือนที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจะบอกว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบคุณทำมันไปเถอะคุณลองดูสักตั้งหนึ่งแล้วคุณเนี่ยจะประสบผลสำเร็จในชีวิตเองค่ะ